เมื่อก่อน ท่านนี่ก็ ทุกข์แบบเรานะมีกิเลสเหมือนเรา ทำไมท่านบริสุทธิ์หมดจดขึ้นมาได้นะเนี่ย มันมีความต้องการที่จะปฏิบัตินะต้องการเดิน ตามรอยเท้าของครูไปไม่ใช่เดินเหยียบรอยเท้านะไม่เดินตาม นะ ไม่ใช่วัดรอยเท้า แล้วเวลามีปัญหานะ ข้อที่หนึ่งต้องเรียนหลักให้ได้ข้อที่สอง ชวนชักชวนให้ปฏิบัติไม่มีพระพุทธเจ้าชักชวนเราชักชวนตัวเองให้ปฏิบัตินะ แล้วเวลาเกิดปัญหาถ้ามีพระพุทธเจ้าท่านก็บอกแก้ไขให้ ตอนนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าเราใช้ความสังเกตเอานะ ที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือมันผิด อย่างถ้าเราปฏิบัตินะแล้วกิเลสเราแรงขึ้นนะ ไอ้นี่ผิดนะ หรือปฏิบัติแล้วเราก็ยังงมงาย นะนับถือผีสางเทวดาอะไรเป็นที่พึ่งอยู่อะไรนะ นะอันนี้ก็ยังไม่ถูกก็ต้องปรับต้องแก้ เนี่ยสังเกตตัวเองแล้วที่เราปฏิบัติอยู่นั้น กิเลสลดลงไหมกุศลเจริญขึ้นไหมสังเกตเอาอย่างนี้ บางทีภาวนานะจิตสว่างว่างอยู่งั้นเป็นปีเลย นึกว่าดีไม่เห็นกิเลส ดูไปดูมา เห็นแต่โอ้จิตนี้เที่ยง นะสงบนิ่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนจิตนี้เที่ยงซะละจิตนี้มีแต่ความสุข จิตนี้เป็นของบังคับได้นะ พอรู้อย่างนี้นะก็ผิดละ ถ้ามันขัดกับหลักของไตรลักษณ์แสดงว่าภาวนาผิดแล้วไปเห็นกายเห็นใจ นะว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างเงี้ยถึงจะเห็นถูกนะ เนี่ยเราค่อยๆสังเกตตัวเองนะ หรือภาวนาแล้วอกุศลไม่ลดเลยนะ หรือภาวนาแล้วกุศลไม่เจริญเลยนะ อันนี้ผิดแน่นอน ต้องค่อยๆสังเกตเอา นะ การที่เราสังเกตอย่างแยบคายเนี่ยเรียกว่าโยนิโสมนสิการ แล้วเราก็จะผ่านปัญหาได้ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาร้อยข้อเนี่ยสังเกตเอาเนี่ยสู้ได้ อย่างน้อยเก้าสิบข้อสู้ได้นะพวกเราก็ทำได้ถ้ารู้หลัก รู้หลักธรรม แล้วช่วงไหนเฉื่อยนะรู้จักกระตุ้นตัวเอง มีวินัยก็สู้ไป ถ้าเราเดินในเส้นทางที่หลวงพ่อบอกมาเนี้ย วันหนึ่งเราก็จะสะอาดหมดจดเหมือนครูบาอาจารย์ของเรานะ แต่ละองค์แต่ละองค์งดงาม เราเห็นคนแก่ทั่วๆไปนะดูน่าสงสาร แต่เราเห็นครูบาอาจารย์ของเราที่แก่ๆไม่ได้น่าสงสารแต่น่าเลื่อมใส นะ ไม่เหมือนกัน คนที่ไม่ได้ภาวนานะพอแก่ๆขึ้นมานะช่วยตัวเองไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรอกนะช่วยตัวเองหมายถึง ช่วยตัวเองให้พ้นทุกข์ไม่ได้ ลูกหลานไม่มาเยี่ยมก็โมโห ลูกหลานมาเยี่ยมก็ด่ามันอีกโทษฐานที่ทำไม มาเยี่ยมน้อยนักอะไรนะ เนี่ยมีแต่หงุดหงิด นะ เนี่ยคนอายุมากขึ้นนะ อายุมากขึ้นแล้วมันภาวนาไม่เป็นนะจิตใจมักจะเต็มไปด้วยโทสะนะ จิตใจไม่ค่อยมีความสุขไม่แช่มชื่น เพราะร่างกายนะเดี๋ยวก็เจ็บตรงโน้นเดี๋ยวก็ปวดตรงนี้ จะกินข้าวก็ไม่อร่อยจะขับถ่ายก็ลำบากนะ จะนอนก็ไม่ค่อยจะหลับ เวลาควรหลับก็ตื่นเวลาควรจะตื่นก็หลับอะไรนะ ชีวิตไม่มีความสุขเลย เคยมีความสุขกับการ ไปกินไปเที่ยวนะร้องรำทำเพลงก็ไปไม่ได้ นอนป่วยแซวอยู่งั้นนะนี่อยู่กับบ้านไปไหนไม่ได้ ลูกหลานไปทำงานหมดนะคนแก่ๆก็อยู่บ้านนะใจเหี่ยวเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะเยอะมากนะ เนี่ยแต่ไปเห็นครูบาอาจารย์นอนป่วย ตาใสแจ้วเลยนะ สดชื่นมีคนดูมีความสุข มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งหลวงพ่อ ตอนนั้นหลวงพ่อไปเยี่ยมอุปัชฌาย์ ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะ แล้ว